น้องโซเฟีย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เป็นนักร้องหมอลำอีกคนหนึ่ง ที่แอดมินรู้สึกชื่นชอบนะคะ เพราะน้องมีความสดใสน่ารักในแบบเด็กๆ และเสียงร้องของน้องก็เพราะค่ะ เสียงใสเสียงดีมาก และรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่จริงใจไม่เสแสร้ง น้องบอกว่าชื่นชอบในตัวพี่อุ๋งอิ๋ง แววตาน้องเวลามองพี่อุ๋งอิ๋งก็จะเปล่งประกายทุกครั้ง บ่งบอกถึงว่าน้องเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ และน้องโซเฟียก็มีความฝันอยากเป็นนักร้องหมอลำที่มีชื่อเสียงให้ได้ น้องจึงพยายาม และที่น้องไม่รู้สึกท้อเลย เพราะน้องมีกำลังใจจากพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ นอกจากนั้นน้องโซเฟียยังได้กำลังใจจาก FC แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ของพี่อุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ต่างลงความเห็นว่าอยากจะสนับสนุนเด็กคนนี้อีกคน จึงได้มีการมอบมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียอีกแรงหนึ่ง พี่อุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่น่ารักกับน้องโซเฟียมากค่ะ เพราะทุกๆครั้งที่น้องโซเฟียจะถึงกำหนดวันปล่อยเพลงของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเพลงซิงเกิลแรกอย่างเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลที่มีเนื้อหาเพลงว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแรงบันดาลใจในการทำตามความฝันของน้อง หรือเพลงโคเวอร์อย่างเพลงที่สอง ตั๋วแฟนว่าจังไดที่กวาดยอดวิวสูงถึง 10 ล้านกว่าวิวใน TikTok จนทำให้บอสโจอนุมัติทำมิวสิกวิดีโอให้น้องโซเฟีย น้องโซเฟียก็จะไปขอกำลังใจจากพี่อุ๋งอิ๋งเสมอค่ะ และทุกๆครั้งพี่อุ๋งอิ๋งก็จะยิ้มจับมืออย่างนุ่มนวลและอวยพรด้วยความเอ็นดูค่ะ และไม่พอแค่นั้นนะคะ พี่อุ๋งอิ๋งยังมอบมาลัยให้น้องโซเฟียเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียด้วยค่ะ และเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา บอสโจก็เพิ่งประกาศว่าจะปั้นให้น้องโซเฟียให้ดัง ให้น้องโซเฟียดูการวางตัวของพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง นั่นถือว่าเป็นข่าวดีมากค่ะ รู้สึกตื้นตันใจแทนน้องโซเฟียยังไงก็ไม่รู้ค่ะ น้องเป็นเด็กสาววัย 12 ปีที่มีความสามารถและมีความพยายาม และวันนี้บอสโจก็เห็นแล้วว่าน้องโซเฟียนี่แหละจะเป็นดาวเด่นอีกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ดังนั้นบอสโจจึงให้โอกาสน้องโซเฟียในโชว์ชุดใหม่ ให้น้องโซเฟียเป็นคนนำร้องเพลง หลงมนต์คนสีซอ เป็นเพลงที่น้องร้องคู่กับพี่ป๋อมแปมค่ะ แต่น้องโซเฟียเป็นคนร้องเพลงเปิดก่อน ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ที่ดูโชว์ก็ต่างประทับใจในความเสียงเพราะเสียงใสของน้อง และบอสโจก็ได้โพสต์ชื่นชมในความสามารถของน้องโซเฟียด้วยนะคะ และความสำเร็จของลูก คนเป็นแม่หรือจะไม่ร่วมยินดี แม่พวงจึงได้โพสต์แชร์ความประทับใจในโชว์ครั้งนี้ของลูกสาวว่า โชว์ใหม่ฝรั่งน้อย เธอกังวล เธอกลัวจะทำได้ไม่เต็มที่ แต่เธอลืมว่าเธออายุแค่ 12 ปี สาวน้อยสู้ๆนะลูกแม่ และพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูตลอดเวลา แม่น้ำตาสิไหลแล้วลูก เก่งแล้วแค่นี้ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ต้องรีบนะลูก รักรัก นี่ก็เป็นการโพสต์ที่ทัดใจคนอ่านมากค่ะ ประทับใจและตื้นตันกับความรักของแม่พวงที่มีให้น้องโซเฟีย นี่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาความสามารถของน้องโซเฟียไปอีกขั้นนะคะ จากตอนแรกที่น้องชอบตื่นเวที และร้องเสียงสั่นบ้างในบางครั้ง ตอนนี้น้องดูมั่นใจมากขึ้น ได้แค่นี้ก็เก่งสุดยอดแล้วค่ะ